ร้าน Jack Autocar เข้าไปถามหน่อยดีกว่า สบายมากเลยจริงๆอย่าพูดนิ่มอ่ะนอนนอนนี่ก่อนดีกว่าได้ไหมอ่ะสักแป๊บนึงแหวนแหวนซ้ายไปแล้วหลบขวาดีกว่าโอ๊ยไปซ้ายโอ้โหโคตรดี
หลักหลักว่าวีน้ำหลักหลักไว้
ฮะ หลัก
หลักล็อก
เฮ้ยเขาเห็นเขาเห็นเขายืนว้าว
เดี๋ยวค่อย
โอ้โห เฮ้ยติดร้านไหนวะเคปล่าแม่งโคตรสวยว่ะโอ้โห โอ้โคตรแม่งโคตรแวววับเลยอ่ะ อ๋อร้าน Jack Autocar เข้าไปถามหน่อยดีกว่า น้องน้องน้อง น้อง มามาถามดูหน่อยพอดีเห็นติดเคปล่าโคตรสวยเลยอ่ะ ครับครับพนักงานอะไรเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
อันนี้ลูกค้านะเป็นพนักงานที่นี่เหรอ
ใช่ครับผม
โอ้ เหนื่อยมากเลยเอ้ยแดดก็ร้อน มาถามดีกว่าว่าร้านนี้บริการดีอ๋อสวัสดีครับพนักงานที่นี่เหรอครับ ขอบคุณมากนะครับ โอ้ตายแล้วดอกผู้ชายที่นี่ล้อหล่อจังเลยอ่ะ
อีดอกไม่ใช่ในร้านของกู
เอาก็เองแบบเนี้ย
อ๋อขอโทษครับคุณ
ลูกค้านะเนี่ย
ครับครับ
เดี๋ยวตายเลย
ที่นี่มีอะไรบ้างครับ
ครับผมนะ Jack Autocar เดี๋ยวจะพาไปแนะนำตรงนี้นะครับผมฟิล์มเซรามิก CRONOS นะครับเป็นสินค้าขายดีของทางร้านอุปกรณ์ตกแต่งรถป้ายทะเบียน แล้วก็สินค้าขายดีอีกอย่างนึงนะครับชุดจอแอนดรอยนะครับตรงรุ่นไม่ตัดต่อสายไฟ งานของ ASSOUND มีตั้งแต่แรมสองถึงแรมหกนะครับพร้อมกล้องรอบคันนะครับผมชุดเครื่องเสียงก็รับทำหมดเลยนะครับอะไหล่แต่งทุกชนิดนะครับพร้อมกล้องบันทึกหน้าหลังนะครับ
นี่ของเต๊หรือเปล่าวะเนี่ย
ของแท้ทุกชิ้นครับงานอากานะมอนซ่าครับผม
โอ้โหสุดยอด บอกนี่ว่าเห็นว่านิ่มนิ่มไหม
นิ่มครับผม โบเทจากเจแปนเลยครับ
โอ้โหนิ่มอ่ะ
ตัวนี้
สบายมากเลยจริงๆอย่าพูดนิ่มอ่ะ นอนนอนนี่ก่อนดีกว่าได้ไหมอ่ะสักแป๊บนึง นะนอนหลับสักคืนก่อน
ตามสบายเลยครับพี่แหนม
โอ้ย ชีวิตคนเรา ลำบากกูช่วงนี้ โอ้ยทำมาเลยดิ ฮู้เซ็งเปลี่ยนพวกมาเลยทั้งอันวะไปเลยดิอันไหนช่วยช่วยมั้งวะ อะไรเนี่ยโอ้โหโคตรนิ่มอ่ะ โอ้ย โคตรนิ่มจังเลยนะร้านนี้ แหวนแหวนซ้ายไปแล้วหลบขวาดีกว่าโอ้ยไปซ้ายโอ้โหโคตรดี
หลักหลักว่าวีน้ำหลักหลักไว้
ฮะ หลัก
หลักล็อก
<laughs> เฮ้ยเขาเห็นเขาเห็นเขายืนว้าว
เดี๋ยวค่อย
นะครับทีนี้ก็มีบริการดีๆมากมายไม่ว่าจะเป็นนี่ติดกองหน้ากองหลังติดเครื่องเสียงติดเลยโจเลยมีกบจุดเม็ดพ่วงมาเลยพ่วงมาเลยโคตรนิ่มเลยพ่วงมาเลยจริงราคาไม่แพงครับจริงๆราคาไม่แพงนับว่าถูกแล้วก็ดีกันอ๋อถูกแล้วก็ดีกันมาได้เลยกับบิ๊กซีกองเอนะชื่อเพจลานเพจนี้เลย นี่ได้พ่วงมาเลยยา
ห้องแถไว้ไปนะ
พวกเท่เดี๋ยวอ๋อเท่นี่อย่าช่วยช่วยเพ่นี่อย่าแม่ติดเครื่องเสียงเต้นไปเลยเต้น เออ
พี่เห็นเขาว่าหลานนี้มีสาวกัน
มึงทราบกัน
มัน
จริงเหรอ
เออ
น้องน้องมาทำอะไรครับ
อ๋อมาทำเครื่องเสียงจากราคาโปรโมชั่น
อ๋อเป็น ลูกค้าโปรโมชั่น
ใช่ค่ะ
น้องเป็นพนักงานที่นี่ครับ
ค่ะ รับชุดโปรโมชั่นเครื่องเสียงจากราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อย ลดเหลือ สองหมื่นหนึ่งพัน ค่ะ ได้ทั้งภาพได้ทั้งเสียง จัดเต็มเลยค่ะ
เครื่องเสียงดังดีไหม
ดีค่ะ
โอ้ยไหนลองดูดิ โอ้ยเอ้ย เอ้ยสุดยอดว่ะ
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า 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 โหจ่าผมนั่งทำอุปกรณ์อยู่ วันนี้ไม่ได้เสพอย่ามากวนได้ไหมจ่าห้องคนอื่นมีตั้งเยอะแยะ และนี่มันห้องผมอย่ามากวนได้ไหมจ่าผมนั่งทำอุปกรณ์ครับ ไม่ได้เดือดร้อนใครอย่ามาจับได้ไหมจ่าเพราะอุปกรณ์มันต้องมีกลไก อุปกรณ์จะพาเราไปผจญภัย แต่ว่าผมไม่ได้จงใจ แต่อุปกรณ์ของผมนั้นมันต้องลนไฟ
น้องพี่กลับก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาใช้บริการตอนหลังนะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
บ๊ายบายครับผมกุญแจรถมาดิ
คันนี้ไม่ใช่รถมึง
อะไร
รถมึงอยู่โน่
เอาอีดอกลืมไป นะ นะที่นี่นะครับมีบริการติดเครื่องเสียง รถยนต์ระบบไฟฟ้าติดฟิวหุ้มเบาะอะไรก็แล้วแต่นะครับติดกองติดอะไรบริการดี บริการเยี่ยมนะครับราคาไม่แพงกันเออไปเลยกันนะไปเลยไหนอีดอกต้องตามมาดูหน้ากู
ขับรถดีๆนะครับ
เออไปแล้ว